เราจะนั่งสมาธิ ก็ต้องเตรียมกายเตรียมอะไรให้พร้อม จะไหว้พระสวดมนต์ก็ดีเลยก็จะทำคุณงามความดีนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเตรียมการ ลุกขึ้นมาก็ต้องเขาบอกว่า ต้องล้างหน้าแปรงฟันอะไรต้องชำระ ร่างกาย อย่างนั้นเราก็เหยียดแข้งเหยียดขา เหยียดแข้งเหยียดขา เขาบอกว่ายืดเส้นยืดสาย ถ้ามันเศร้ามันอะไรลงไปก็ก็ต้องดู ปกติทำไมไม่เหมือนเดิม เวลาทำไปทำไป เขาว่าเหนื่อยหรือเมื่อยล้าอ่อนแรง ก็ต้องรู้ตัวเอง ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมหลายๆเรื่องไม่เหมือนเดิม แต่ที่มันเหมือนเดิมก็หมายถึงว่า ผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง เมื่อไหร่จะทำให้มันผิดหวังมากกว่าสมหวัง จะทำไงมันสมหวังมากกว่าผิดหวัง